สวัสดีครับผม GiB Nonkuk นะครับ วันนี้จะมาถ่าย สวนฝรั่งนะครับ แล้วก็มะม่วงนะครับ ที่เถ้าแก่ได้ปลูกไว้ หลังโรงงานนะครับ ก็จะมีฝรั่ง หลายสายพันธุ์นะครับ เป็นของพันธุ์ของไต้หวันนะครับ แต่พอดีผมอ่านไม่ออกนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยว จะไปแปลให้อีกทีนะครับ อยู่ในคลิปนะครับ ว่ามันจะมีพันธุ์อะไรบ้างนะครับ ไปดูต้นแรกกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือชื่อของมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไส้ขาวนะครับ น่าจะเป็นไส้ขาวนะครับ เดี๋ยวดูต้นต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นฝรั่ง ใส้แดงนะครับ ภาษามันอ่านไม่ออกนะครับ เดี๋ยว จะไปให้คนไต้หวันอ่านแล้ว แปลให้ทีนะครับว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ นี่ก็ปลูกไว้ หลายต้นอยู่นะครับ อันนี้ก็ตัวเดียวกันกับ ต้นแรกนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ไส้แดงนะครับ ปลูกเสียดายเหมือนกันนะครับ ปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ บางต้นก็เหี่ยวแล้วนะครับ หญ้าก็ไม่ได้ตัดนะครับ เหมือนปลูกหลอกเจ้าหน้าที่ไปก่อนนะครับ พอได้ที่แล้วเขาก็จะรื้อออกสร้างโรงงานนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเหมือนกันนะครับ พันธุ์ใหม่ อ่านไม่ออกนะครับ ข้างในก็เป็นไส้แดงนะครับ เนื้อแต่ว่าโดนแดด เลียกระดาษมันก็เลยจืดๆหน่อยนะครับ อันนี้มันเขียนว่าพันธุ์ใหม่นะครับ นี่ครับต้นก็ประมาณนี้ครับ ต้นเป็นต้น ทาบกิ่งนะครับ ต้นสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ดูแลนะครับ โอ้เสียดายต้นพันธุ์มากเลยครับ นู่นนะครับที่เห็นเป็นตอๆนะก็ใช่หมดเลยนะครับ เป็นผลไม้ทั้งหมดเลย ส่วนอันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะ แต่หลักๆผมจะมาดูแค่ฝรั่งนะครับ เพราะว่าจะ เอาฝรั่งไปปลูกที่บ้านเรานะครับ เป็นฝรั่งไต้หวันนะครับ ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับ บ้านเราฝรั่งไต้หวัน อันนี้ ไม่แน่ใจนะครับ สี กระดาษมันซีดแล้ว ต้นก็ไม่ได้บำรุงนะครับ ตามสภาพนะครับ ตามภาพเลยแล้วครับ นี่ก็ฝรั่งไส้แดงเหมือนกันนะครับ เสียดายอยู่ครับเสียดายต้นพันธุ์ บ้านเราก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับต้นหนึ่งก็100 กว่าบาท200 300แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พันธุ์นะครับ บ้านเราตอนนี้ก็มีนำเข้าไปแล้วล่ะครับ ตอนนี้มาถ่ายให้ดูเล่นๆเป็นแนวทางเฉยๆครับ ฝั่งโน้นก็มีครับ ฝั่งโน้นจะเป็นส้มโอ มะม่วง มะม่วงก็หลายสายพันธุ์อยู่นะครับ อยู่ตีนเขานะครับเถ้าแก่ได้ซื้อที่ไว้ แล้วก็มาปลูก ทิ้งๆไว้ครับปลูกทิ้งจริงๆนะครับปลูกก็ไม่ได้ดูแลครับ ไม่รู้มันจะตายตอนไหนนะครับ เดี๋ยวถ้ามันโตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับว่ามันความคืบหน้ามัน ไปขนาดไหนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก หนึ่งสายพันธุ์นะครับ อันนี้จะเป็นแบบ มีเมล็ดนะครับ นี่ครับ มีเมล็ดไส้ขาวนะครับ ใบจะออกเล็กๆอย่างนี้นะครับใบมัน นี่ใบฝรั่งนะครับไม่ใช่ใบมัน โซนนี้จะเป็นพันธุ์นี้หมดเลยนะครับ เนี่ยเขาปลูกก็ใส่ตอหลักไว้แบบนี้นะครับ ไม่ได้ดูแลแล้วครับปลูกทิ้งทิ้งจริงๆครับ แต่ต้นนี้สวยกับเพื่อนนะครับแตกยอดแล้ว แตกใบอ่อนแล้ว ใบจะหนาๆเหมือนฝรั่งขี้นกบ้านเรานะครับ นี่ครับ เป็นแบบมีเม็ดนะครับ ชื่อพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะ แปลให้อีกทีนะครับ โอ้เสียดายต้นพันธุ์มากเลยครับปลูก แล้วก็ตาย ปลูกทิ้งอะครับ <laughs> เท่าแก่รวยครับ ปลูกทิ้งจริงๆ ก็ถ้าทำจะกลับไปก็จะทำสวนฝรั่งสวน มะม่วงนี่แหละครับอันนี้เป็นมะม่วง ลูกสีแดงนะครับ ถ้าใครอ่านออกก็มาคอมเมนต์ ใต้คลิปได้นะครับว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะครับ ก็บอก FC ด้วยนะครับเผื่อ ท่านไหนอ่านภาษาจีนออกนะครับ นี่เป็นมะม่วงนะครับ มะม่วงรู้สึกจะพันธุ์เดียวกันหมดเลย สีแดงๆเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอ้มะม่วงพันธุ์เดียวกันหมดเลยครับอยู่นี่ สงสัยน่าจะอร่อยนะครับดูจากรูปภาพแล้ว มะม่วงอ้อมีสีเหลืองด้วยครับเดี๋ยวไปดูสีเหลือง อันนี้สีเหลืองนะครับ ใครอ่านออกแปลให้ด้วยนะครับ นอกนั้นก็เป็นสีแดงหมดเลย สีแดง สีแดง อันนี้ อีก1,000ไม่รู้พันธุ์อะไรครับ ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่รู้สายพันธุ์ แต่แค่อยากจะมาถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้สีเหลืองครับ อันนี้ผลสีเหลืองครับ ดูลักษณะต้นลักษณะใบนะครับ ยาวๆนะครับ ส่วนอันนี้ใบแหลมๆอ๋ออันนี้ก็สีแดงเหมือนกันครับ อันนี้ผลสีแดงนะครับ อร่อย น่าจะอร่อยครับ พันธุ์นี้หวาน โอ้ ส่วนตรงนี้ ต้นหม่อนครับ ต้นหม่อนเขาก็มีด้วยนะครับ มัลเบอรี่ นี่ครับผลของมัน ยาวเหมือนในรูปเลยครับ แหม น่าเด็ดไปกินเหลือเกิน เท่าแก่จะด่าไหมเนี่ย นี่นะครับ ผล มัลเบอรี่ ผลเท่านี้เลย นี่ครับ ดูจากมือนิ้วผมนะครับ ยาวเท่านิ้วเลยนะครับ ต้นหม่อนนะครับ หม่อนไต้หวันนะครับ นี่นะครับเกษตร ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันครับ ต้นหม่อน โอ้ สงสัยต้องหาต้นพันธุ์กลับไปปลูกแล้วล่ะ และลูกมันจะยาวดีเหลือเกิน เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหิ้วต้นพันธุ์กลับไป ทำพันธุ์นะครับ ใครที่ชอบเกษตรก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ข้อมูลผมก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ นี่ครับพื้นที่ก็ไม่ใหญ่มากครับเล็กๆ แต่ปลูกไว้หลายสายพันธุ์ครับ ตรงนี้เป็นภูเขานะครับ ตีนเขาถางป่าไปเรื่อยครับถางถางถางแล้วก็ปลูกไปเรื่อยครับ แต่ก่อนรกมากเลยนะครับ ก็ ไปดูป่าโน้นอีกนะครับว่า ป่าโน้นเขาปลูกอะไรนะครับ ไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆก็มาแล้วก็เดินไปดูมันซะเลย ว่าเขาปลูกอะไรบ้างนะครับ มันอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ ทางนี้ก็เป็นมะม่วงเหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็เป็นมะม่วงเดี๋ยวพันธุ์อะไร ไปดูกันอีกทีครับ อันนี้เป็นพันธุ์ นี้ครับคือชื่อเอานะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ลูกอะไรเนี่ย ทำไมไม่เรียนภาษาตอนเขาให้เรียนไหมไม่เรียนอ่านไม่ออกซ้ำ เนี่ยครับใครรู้ก็ อ๋อลูก นึกครับ นึกไม่ออก เนี่ยครับใครรู้ก็ มาบอกด้วยนะครับ นี่ก็มะม่วงเหมือนกันนะครับ พันธุ์อะไรครับใครอ่านออกอ่านเลยนะครับ นี่ครับที่ไม่กว้างมาก แต่เขาก็ปลูกได้เยอะเหมือนกันครับหลายสายพันธุ์ครับ โอ้อันนี้สีเหลืองครับลูกสีเหลือง นี่ครับลักษณะใบ ลูกสีเหลืองเหลือง ฝั่งนี้ก็จะเป็นส้มโอครับ ดูจากใบแล้วส้มโอแน่นอน นี่ครับส้มโอ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับ ช่วงนี้ก็เดาอย่างเดียวนะครับแล้วก็มีลำไยนะครับ นี่ต้นลำไยนะครับ นี่ครับลำไย อันนี้ไม่ต้องอ่านนะครับ ดูภาพก็รู้ครับว่าคือลำไยครับ อันนี้คือต้นลำไย โซนนี้เป็นลำไยหมดเลยครับ นี่ครับโซนนี้ลำไยหมดเลย ระยะที่เขาปลูกก็ประมาณ2 เมตรครับ2 เมตร อันนี้ ก็ส้มโอ แต่ผลเหมือนทับทิมสยามบ้านเรานะครับผลเป็นเรียวๆหยดน้ำนะครับ นี่ครับ เหมือนส้มโอทับทิมสยามบ้านเรานะครับ ไปเดี๋ยวไปดูต่อครับทางนู้น โซนนี้ส้มโอหมดเลย นี่ก็ส้มโอ ดูจากป้ายเอาแล้วกันนะครับเพราะว่า ทุกต้นเล็กหมดเลย ไม่มีต้นไหนใหญ่ นี่ก็ส้มโอนะครับ ส้มโอพันธุ์เดียวกันหมดแล้วครับทางนี้ ไปฝั่งโน้นต่อ ฝั่งโน้นไม่รู้ต้นอะไรนะครับ กล้องอาจจะไม่ซูมนะครับ อ๋อฝั่งนี้ไม่ใช่ผลไม้มั้งฝั่งนี้เป็นไม้ประดับมั้งครับ แต่เดี๋ยวไปดูป้ายก่อนแล้วกันครับ มีป้ายอยู่ โอ้ อันนี้พุทราครับ พุทรา ใครอ่านออกบอกด้วยครับ พุทราพันธุ์อะไร หรือว่าเป็นลูกอะไร แต่ดูใบเหมือนพุทรา เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่พุทราแล้วครับ ขอโทษที ขออภัย ใบมันเหมือนเสียเหลือเกิน ต้นเดียวกันนะครับ อันนี้หมากไม้ไต้หวันนะครับ โอ้โห ที่ประมาณ 1 ไร่ได้มั้งครับเนี่ย รวมๆแล้วเนี่ย ที่เขาปลูกเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่ไร่ดิ น่าจะเกือบ2 ไร่นะครับตีไปเลยคร่าวๆ2 ไร่ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมี สวนเกษตรอะไรน่าสนใจก็ จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ